ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับยักษ์ใหญ่ในตำนานจากรัสเซีย ที่ถูกพัฒนาใหม่ในปี 2025 MAZ 537G รถบรรทุกขนาดหนักระดับตำนานที่มาพร้อมพลังระดับเครื่องจักรสงคราม พร้อมลุยทุกสภาพแวดล้อม ภายนอก Exterior MAZ 537G 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนของรุ่นดั้งเดิมไว้ครบถ้วน ด้วยรู Z ปอลักที่ดุดันขนาดตัวถังยาวกว่า 9 เมตร ความสูงกว่า 3 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 20 ตันกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดช่วยเพิ่มความปลอดภัยยอยามค่ำคืน ล้อทั้ง 8 ล้อขนาดใหญ่แบบออฟโรดเสริมด้วยโครงสร้างเหล็กเสริมแรงทำให้สามารถลุยพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ สมรรถนะ Performance หัวใจของ MAZ 537G คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V12 ขนาด 38.8 ลิตร กำลังสูงสุดประมาณ 890 แรงม้า แรงบิดกว่า 3,000 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดแบบ Heavy Duty พร้อมระบบขับเคลื่อน 8x8 เต็มรูปแบบทำให้สามารถลากพ่วงหนักกว่า 50 ตันได้อย่างไม่มีปัญหาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถประเภทนี้ ภายใน Interior ห้องโดยสารของ MAZ 537G แม้จะดูเรียบง่ายแต่เน้นความทนทานเบาะนั่งรองรับได้ 4 ที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภัยและระบบกันสะเทือนภายในเพื่อความสบายในระยะทางไกล มีระบบปรับอากาศเครื่องวิทยุสื่อสารและมาตรวัดแบบดิจิทัลที่อัปเดตใหม่ ให้การใช้งานง่ายขึ้นในยุคปัจจุบัน ระบบความปลอดภัย Safety Feature MAZ 537G ได้รับการติดตั้งระบบเบรกไฮดรอลิกพร้อม ABS ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบแยกอิสระทุกล้อ และโครงสร้างตัวถังแบบต้านแรงกระแทก พร้อมกระจกกันกระสุนในบางรุ่นย่อย ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาวะการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารหรือภารกิจในเหมืองและพื้นที่ห่างไกล ราคา Price แม้จะไม่ใช่รถที่ผลิตในเชิงพาณิชย์ทั่วไป แต่ MAZ 537G 2025 มีราคาประมาณ 8-10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่เลือก เหมาะสำหรับองค์กรรัฐรัฐวิสาหกิจหรือผู้ที่ต้องการใช้งานในระดับอุตสาหกรรมหนักจริง ๆ และนี่คือทั้งหมดของ MAZ 537G ปี 2025 ยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถบรรทุกสายพันธุ์แกร่งที่ไม่มีใครเหมือน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับยานยนต์สุดโหดรุ่นถัดไป สวัสดีครับ